วิคเตอร์โอซิมเฮน ดาวยิงนาโปลีจ่าฝูงกัลโช่เซเรียอาอิตาลี เปิดเผยว่าไม่ปิดโอกาสในการย้ายออกจากนาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้ค่ะ ท่ามกลางกระแสข่าวการตกเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ โดยศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียวัย 24 ปีค่ะ ระเบิดฟอร์มร้อนแรงในฤดูกาลนี้นะคะทำไปถึง 19 ประตู 4 แอสซิสต์จากการลงเล่น 23 นัดรวมทุกรายการค่ะ ช่วยให้นาโปลีมีลุ้นคว้าแชมป์ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในรอบ 33 ปีค่ะ ซึ่งนั่นก็แน่นอนว่าทำให้เขามีข่าวกับหลายสโมสรทั่วยุโรปเลยนะคะ โดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าค่ะ ล่าสุดโอซิมเฮนกล่าวว่าเมื่อคุณกำลังเล่นได้ดี สโมสรระดับท็อปจากทั่วโลกก็กำลังจับตามองคุณ ซึ่งการที่สามารถดึงดูดใจบรรดาสโมสรชั้นนำเหล่านี้ได้ มันแสดงให้เห็นว่าผมกำลังเล่นได้ดี และมันก็ทำให้ผมมีแรงกระตุ้นที่อยากจะเล่นให้ดีขึ้นมากกว่านี้ เพื่อตัวเองและทีม อย่างไรก็ตามตอนนี้ผมโฟกัสที่การเล่นกับนาโปลี และพวกเขาก็กำลังจะมีบทสรุปที่ดี ผมแค่อยากจะช่วยทีมคว้าแชมป์ให้ได้ และเมื่อจบฤดูกาลนี้ เรามาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น